สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมคิวนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ vlog ก็ตอนนี้กำลังจะไปเข้ายิมนะครับผม อย่างแรกที่เราจะทำก่อนยิมก็คือมาซื้อชามะนาวครับผม เราก็ได้มาแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปกินกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผม เพิ่งออกมาจากยิมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปที่ห้องไปอาบน้ำ นั่งรอโบ๊ะ กดโบะไว้เดี๋ยวก็โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เราก็จะออกไปหาอะไรกินที่ตลาดก่อนที่บอลจะเริ่มกันนะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายไว้ไม่หมดนะผมก็ถ่ายแค่บางช็อตที่ผมเล่นไม่ได้ถ่ายทั้งหมดเพราะว่า คือผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็ไม่รู้จะตั้งตรงไหนด้วย ก็โอเคเดี๋ยวกลับมา โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากนี้ผมก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวก็จะออกไปหาอะไรกินที่ตลาดกันแล้วนะครับผม นี่ ไปกันครับผม ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะครับผม เดี๋ยวก็รอพี่ชายมานะครับว่าผมไปกับพี่ชายเนาะ แล้วก็ผมก็จะไปหาอะไรกินก่อน แต่ว่าพี่ชายผมไม่ได้ไป พี่ชายผมอยู่ที่นี่แหละ หลังจากหาอะไรกินเสร็จก็เดี๋ยวจะไปที่สนามกันนะครับผม ก็ประมาณ มันเตะ2 ทุ่มนะ ตอนนี้5 โมงผมก็ไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็ประมาณทุ่มกว่าผมก็จะไปที่สนาม ผมว่าคนรอต่อแถวเข้าน่าจะโคตรเยอะเลย รอแล้ววันนี้เจอเวียดนามมันแน่นอน โอเคครับ ไปกันเลยครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาที่ราชมังแล้วนะครับอยู่กับพี่ชายนะครับผมพี่ชาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับผมก็เพิ่งซื้อผ้าพันคอ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมก็กำลังจะเดินไปที่โซน S เราได้โซน S บัตรโซน S ตอนนี้เชียร์อย่างคึกเลย ไปเดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนู้นกันไป ต่อยกันต่อยกัน แชท เฮ้ยจะต่อย ไม่เปล่าเล่นได้ มีเรื่องกันเองครับทุกคน ไม่รู้มีอะไรเขาชุลมุนกัน แฟนบอลไทยนี่แหละครับไม่รู้มีอะไรกัน ก็จบแล้วนะครับไทยแพ้ไปสกอร์รวม5-3เวียดนามเป็นแชมป์เรียบร้อย เดือดครับมัน หลายเหตุการณ์จริงครับ ดูแล้วก็นั่งดูสักพัก <coughs> เสียงหายนี่ครับเราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับก็ วันนี้เวียดนามก็รับถ้วย นะครับผม ส่วนไทยก็แพ้ คนเยอะมาก เขาก็ออกทางนู้นเลยใช่ไหม ฮะ คือเวียดนามเขาออกทางนู้นเลยใช่ คนโคตรเยอะครับ นี่ก็มีแต่มดนะครับ <laughs> มีแต่มด เราก็มด
โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปวันนี้ไทยแพ้สกอร์รวมเวียดนามไป 5-3 นะครับ เกมนี้แพ้ 3-2 เกมที่เราแพ้ 2-1 นะครับ ก็เวียดนามได้แชมป์ครับ ก็ วันนี้คนเยอะมากแล้วก็บรรยากาศโคตรมันครับ แล้วกองเชียร์เวียดนามก็เยอะเหมือนกัน ก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกครับ แต่ว่าช่วงท้ายเนาะที่ ปฏิวัติ บุกขึ้นมาทำให้เราโดนยิงไกล แต่ก็ไม่ใช่ความผิดนะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ว่ามันคือถ้าได้ก็ได้ถ้าเสียก็เสียคือแรกแล้วแต่ว่า คืออะไรแค่จบไม่ได้เองอะไรอย่างงี้ครับ ก็ นั่นแหละครับก็ทำให้ไทยก็แพ้ไป แต่ว่าก็เราเชียร์กันใหม่ครับ สนามก็อยู่ใกล้ๆนี่เองผมก็ ไปได้ง่าย ๆ ก็โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำนอนพรุ่งนี้ต้องไปเรียนต่อ ก็ จบกันแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ